ผม ผมขอชื่นชม บทบาทที่สร้างสรรค์ของ ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ในสภานะครับ แล้วก็ สิ่งที่ รองประธาน พรรคฝ่ายค้านท่านที่ปรึกษาพรรค ได้พูดมาเนี่ย มันเป็นการยืนยันว่า การเมืองในประเทศไทย ยังมีความหวังนะครับ ผม ผมมีประเด็นสั้นๆห้าข้อนะครับ อยากจะใช้เวลาไม่เกิน เจ็ดแปด นาที ข้อที่หนึ่งคือ การเจรจาต่อรองที่วอชิงตันเนี่ย มันมีประมาณเจ็ดสิบห้าประเทศนะครับ ต่อรองกับคนกลุ่มเดียวนะครับคือ ฝ่ายสหรัฐซึ่งเขามีบุคลากร ไม่มาก เราเป็นหนึ่งในสิบสองประเทศแรก ผมคาดการณ์ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นขนาดนี้มันจะต่อเนื่อง ไม่มีวันจบ ในช่วงสี่ปีข้างหน้านะครับ เมื่อวาน เพื่อน ชาวอเมริกันที่คบกันมาสามสิบกว่าปีก็เป็นล็อบบี้อิสต์ที่ไม่เคยคิดเงินผมนะฮะ ส่งข่าว WhatsApp มาว่า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ทรัมป์เขาลงนามใน Executive Order พูดถึง American First Seafood Strategy ก็คือว่า เขาจะลงนามไปเรื่อยๆ แล้วกว่าภาคอุตสาหกรรม อาหารทะเลของเราจะ รับทราบว่าผลกระทบจาก Executive Order นี้จะเป็นอย่างไรเนี่ย มันก็จะมี Executive Order อื่นๆมาเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับที่ต้องติดตาม คนที่ติดตามแล้วรู้เรื่องดีที่สุด คือสถานทูตเราที่วอชิงตัน คนที่เป็นทูตนะครับผมยืนยันความสำคัญ ของตำแหน่งนี้ สิงคโปร์จีนเขาทิ้งทูตเอาไว้ประมาณ เจ็ดปีถึงสิบห้าปีนะครับของเราเปลี่ยนประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเดือนต่อคน โอบามาแปดปีนี่เจอทูตไทยไปหกคนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทาง ที่จะมีความต่อเนื่องเข้มแข็ง มีเครือข่ายที่จะสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสองคือ อย่าหมกมุ่น กับการคิดว่า เราจะส่งคณะไป คณะไปแล้วเจรจาจะจบ ผมคิดว่าทาง ท่าน ทั้งท่านหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคที่ปรึกษาได้พูดแล้วว่า คู่ขนานกันเนี่ย มันจะต้องเริ่มทำจริงๆต้องเริ่มทำ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น สื่อมวลชน กับภาคประชาชนเนี่ย จะต้องพยายามเรียกร้องรัฐบาลว่าเราไม่ได้ต้องการแค่พลาสเตอร์ไปปิดแผล ว่าขนาดนี้มันมีความจำเป็นจะต้องหาดีลแต่มันมีเรื่อง ของภารกิจยากมาก ที่รัฐบาลยังไม่ได้มีสมาธิหรือเริ่มที่จะทำ ถ้าเผื่อไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยเขามีการศึกษาภารกิจยากมากแทบจะทุก วงการเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอยากเห็น รัฐบาลปัจจุบันและในอนาคตเนี่ย ลงมือทำอธิบายประชาชนได้ครับว่าสี่ปีไม่จบ ต้องเลือกพรรค ของเขาเนี่ย ต่อไปเป็นครั้งที่สอง แปดปีถึงจะจบผมคิดว่าประชาชนพร้อมที่จะเข้าใจ ว่าเรื่องยากมากมันไม่เหมือนการแจกเงินเนี่ยแต่ผลมันจะได้กับประเทศไทยได้กับคนไทยรุ่นต่อๆไปนะครับ ข้อสามผมคิดว่าสำคัญที่สุดในประเด็นที่ผมจะพูดนะครับ คือรัฐบาลโดยเฉพาะผู้นำผู้กำหนดนโยบาย ต้องส่งสัญญาณ ให้กับ องคาพยพกระทรวง ผู้บริหารกระทรวงทุกกระทรวง ให้ตระหนักอย่างชัดเจนว่า ไทย ไม่ได้เลือกข้างจีน ไม่ได้เลือกข้างสหรัฐไม่ได้เลือกข้าง อี ยู ไทยเลือกข้างผลประโยชน์ประเทศไทย เพราะฉะนั้นกระทรวง กระทรวงทบวงกรมตั้งแต่กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ตม กรมการค้าต่างประเทศที่ดอกเตอร์วีรยุทธ์บอกว่าใช้แอนตี้ดัมปิ้งเพียงเรื่องสองเรื่อง จะต้องมีความเข้าใจชัดเจนว่า ถ้าเรื่องไหนเป็นผลประโยชน์ประเทศไทย แต่มันเป็นความสัมพันธ์กับจีน ลงมือทำได้เต็มที่ อย่าเกรงใจ ผมคิดว่าถ้าสัญญาณนี้ชัดนะครับตม.จะเลิก พูดว่า เห็นจีนเทาเดินเข้ามาแท้ๆแต่ไม่รู้จะทำยังไง กรมการค้าต่างประเทศก็จะ สามารถที่จะบอกว่าถ้ามันมีอะไรผิดปกติในสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามาเนี่ยพร้อม จะใช้มาตรการแอนตี้ดัมปิ้ง กระทรวงการต่างประเทศก็จะบอกว่าอุยกูร์อย่าส่งกลับ แล้วก็จะออกมายืนยันให้เสียงดังฟังชัด ผมคิดว่าสัญญาณเหล่านี้เนี่ย เราสามารถ พูดกับจีนในฐานะที่เป็นมิตรประเทศได้ ในฐานะที่เราเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ความสัมพันธ์ใกล้ชิดนี่ถ้าคิดแบบให้มันดีถูกต้องเนี่ย คือเป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมจะพูด ตรงไปตรงมา เราต้อง นุ่มนวล แต่ไม่นอบน้อมนะฮะ ต้องอ่อนหวานแต่ไม่อ่อนแอ ต้องแข็งแกร่ง แต่ไม่แข็งกร้าว เพราะสิ่งที่ทำถูกต้องนี่นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะให้ความนับถือเรา เขาอาจจะแกล้งทำเป็นโกรธเรา เขาอาจจะบอกว่าแน่ใจหรือว่า ผู้กำหนดนโยบายก็เห็นด้วยตามนี้ ก็คือกลับมาที่จุดเดิมผม คือผู้กำหนดนโยบายต้องส่งสัญญาณชัดเจนนะครับ เราต้องลด โครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาจีนครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของทุเรียนลำไยสินค้าส่งออกนักท่องเที่ยว ก่อนที่นักท่องเที่ยวจีนจะมาไทย ผมเห็นการท่องเที่ยวไทยรุ่งเรืองดีนะครับ เราก็อยู่กับฝรั่ง เราอยู่ญี่ปุ่น เราอยู่กับมาเลเซีย เรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกชาตินะครับ ตราบใดที่เขาเข้ามาแล้วเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี รักษาสภาพแวดล้อม พร้อมที่จะจ่ายเงิน แล้วเงินนั้นเนี่ยไม่กลายเป็นเงินศูนย์เหรียญที่กลับไปในระบบเศรษฐกิจของประเทศที่เข้ามา แต่เป็นเงินที่ลงไปสู่ผู้ประกอบการ ลงไปสู่คนรากหญ้าในเมืองรอง ผมว่านี่คือการท่องเที่ยวที่ถูกต้อง นะครับ ถ้าเราสื่อสารชัดเจนว่า เราเลือกผลประโยชน์ไทย เรานุ่มนวล แต่ไม่นอบน้อม สัญญาณนี้เราต้องสื่อสารกลับไปที่วอชิงตัน เพราะวอชิงตันมองเราว่าเราเป็นส่วนต่อของเศรษฐกิจจีน สิ่งที่เขาจะทำอะไรกับเรามากมาย รวมทั้งที่เราไป ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกกับจังหวะเวลา คือการส่งอุยกูร์กลับ หรือการเที่ยวไปจับฝรั่งคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นการตอกย้ำให้เขาเข้าใจเราผิด จริงๆเขาควรจะเข้าใจเราถูกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นดีงามกับจีน เหมือนกับที่เรามีกับสหรัฐ แล้วเราจะใช้ความสัมพันธ์นั้นน่ะเป็นประโยชน์ทั้งกับจีนทั้งกับสหรัฐ แต่สำคัญที่สุดคือมันต้องปกป้องผลประโยชน์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณทุกครั้ง ที่เราทำกับจีนเนี่ย ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ ต้องรีบให้ทูตของเราเนี่ย หรือต้องบอกทูตของเขาที่นี่เนี่ย ให้สื่อสารให้ถูกต้องว่าไทย เป็นตัวของตัวเอง แล้วกล้าทำในสิ่งที่สหรัฐเนี่ยไม่เคยคิดว่าเราจะกล้านะครับ อันที่สี่ผมคิดว่าเราพูดเยอะแต่ไม่ได้ทำแต่คิดว่าน่าจะทำคือตลาดใหม่ฮะผมเห็นกระทรวงพาณิชย์มีสัมมนาแล้วก็เชิญผู้อำนวยการสำนักงานพาณิชย์ของกระทรวงพาณิชย์ประจำสหรัฐมาตั้ง สี่ห้า คนนะครับ ไมอามี่ก็มีวอชิงตันก็มีนิวยอร์กก็มีลอสแองเจลิสผมจำไม่ได้กี่แห่ง จีนผมก็เรียกว่านับไม่ถ้วนคงจะมีประมาณสิบแห่ง ผมอยากให้ลองดูว่าเรามีกี่แห่งในแอฟริกานะครับ คือเราเอาแต่พูดฮะ แต่ตลาดในจีนกับตลาดในอเมริกาในยุโรปเนี่ยผู้ส่งออกเขารู้จักดีฮะเขาเกือบจะไม่ต้องการคำแนะนำหรือความช่วยเหลือ แต่ตลาดในแอฟริกาผมยืนยันจากเพื่อนร่วมงานผมที่เคยเป็นทูตในแอฟริกานะครับว่าภาคเอกชนที่เก่งจริงๆเนี่ยเขาไปถึงเขาลงทุนเขามีการค้าขาย แต่ถ้าเผื่อภาครัฐสามารถที่จะเข้าไปเช่นของสำนักงานส่งเสริมการส่งออก ที่จะไปช่วย เอส เอ็ม อี ไปช่วยสินค้าจากเมืองรอง ให้ไปถึงได้สินค้าที่เราเจอปัญหาของทรัมป์อย่าไปคิดแต่แก้ว่าจะให้ลดภาษี มันมีคนอีกจำนวนมากที่เขาพร้อมจะได้ แล้วเรารู้จักเขาหรือยัง ผมยกตัวอย่างเป็นประเทศนะ อิหร่านครับ อิหร่านเป็นประเทศที่รักประเทศไทยนะ คนอิหร่านชอบประเทศไทย และมันไม่มีความเสียหายอะไรที่เราจะไปเพิ่มความสัมพันธ์ด้านการค้าเศรษฐกิจกับอิหร่านนะครับ เขามีประชากรมาก เขามีประชากรที่มีการศึกษาไม่ใช่มุสลิมแบบล้าหลัง เพราะฉะนั้นเขาเห็นประเทศไทยเวลามาท่องเที่ยว เขาชื่นชมอยู่แล้ว เราสามารถที่จะไปขยายความร่วมมือและคนที่มันเป็นข้าวนอกนาเนี่ยนะครับ เวลามีประเทศที่ไปให้ความสนใจเนี่ยเขาจะยิ่งรักเรามากขึ้นนะ เพราะอิหร่านตุรกีแอฟริกา ตุรกีนี่เป็นประตูไม่ใช่เฉพาะไป อี ยู อี ยู ไม่ให้ตุรกีเข้า เพราะ อี ยู เป็นชมรมของคนนับถือศาสนาคริสต์ที่เขาไม่ประกาศ ตุรกีมีความพร้อมเหมาะสมทุกอย่าง แต่บังเอิญเป็นมุสลิม ถึงแม้เป็นมุสลิมหัวก้าวหน้า เขาก็ให้มีแค่ความสัมพันธ์พิเศษที่จะส่งสินค้าเข้าไปได้ ตุรกีมีอิทธิพลในตะวันออกกลางสูง เพราะฉะนั้นสำหรับผมถ้าจะให้เอ่ยชื่อกำหนดชื่อกลุ่มเป้าหมาย ผมบอกอิหร่านกับตุรกีแอฟริกาทั้งหมด อันสุดท้ายการล็อบบี้ทรัมป์นะครับ ผมได้พูดในหลายโอกาส เพราะผมจะพูดสั้นๆว่า ทุกอย่างของทรัมป์เนี่ยทรัมป์เป็นโรค โรคหนึ่งนะครับ เรียกว่า narcissistic personality disorder นะฮะ เอ็น พี ดี เป็นโรคที่ลักษณะอาการคือหลงตัวเอง อยากให้คนมาอวย เขาสามารถให้ครม.เนี่ยนั่งอวยเขาแต่ละคนสลับกันได้นะ ซึ่งมันไม่มีลักษณะของฝรั่ง ในลักษณะแบบนี้มันมีแต่ประเทศล้าหลังนะ แต่เขาสามารถทำได้ อันที่สามคือคนที่เป็นโรคนี้จะไม่มีน้ำจิตน้ำใจที่จะเห็นหัวอกของคนอื่น เพราะถ้าเราเข้าใจเขาดีนะครับ เราต้องเอาใจเขาในเวลาที่ถูกต้อง เขาอยากได้รางวัล Nobel Prize มากครับ แล้วเราสามารถที่จะพาเขาไปสู่รางวัลนั้นได้ เพราะความสัมพันธ์ของเรากับเกาหลีเหนือดีมาก เขาเจอมาแล้วสามครั้ง มันไม่สำเร็จ ผมมั่นใจว่าเขาอยากเจออีก เขาอยากได้รางวัลนี้ ถ้าเขามาไทยนะครับ เพราะคิมจองอึนบอกกับทรัมป์ คนของทรัมป์ชื่ออเล็กซ์วอง เป็นมือขวาด้านเกาหลีเนี่ย บอกว่าพร้อมจะเจอทรัมป์ทุกแห่งในโลก ซึ่งมันมีอยู่สองแห่งนะครับ ก็คือเกาหลีเหนือ และให้เขาพูดว่าพร้อมจะเจอทรัมป์ที่ประเทศไทย เราจะได้ทรัมป์มาอยู่ประเทศไทย เวลาทรัมป์มาอยู่ประเทศไทยมันเป็นโอกาสโดยธรรมชาติที่เขาจะรักประเทศไทย เพราะว่าเรามีการเตรียมตัว เรามีการต้อนรับ เรามีถ้าเรารู้จักนิสัยเขาดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้วิธีการทางการทูตที่วอชิงตัน คนที่รู้จักทรัมป์ดี และคนที่สามารถเข้าถึงฝ่ายต่างๆได้เนี่ย เรามีอยู่แล้วครับ คือทูตของเรา ใช้ล็อบบี้ต่อเมื่อทูตของเราทำไม่ได้ ไม่อย่างนั้นแล้วไม่จำเป็น ไม่ต้องไปกดดันรัฐบาลนะครับว่ามีล็อบบี้หรือยัง ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเสียเงิน จะใช้ก็เป็นงานงานไปที่เราจะวัดความสามารถของล็อบบี้แต่ไม่ใช่ไปจ่ายเป็น retention เดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น บาท เสียเวลาเสียเงินฟรีครับ เพราะว่าเราทำได้ดีกว่า ขอบคุณนะ
ขอบคุณท่านทูตเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านทูตในฐานะทีมงานที่จัดงานเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.